ก็เป็นช่วงปลายยกสุดท้ายนะของคู่เปิดหัวศึกสธนพลนะฮะระหว่างเจ้า ฟ้าประธานเดชเพชรสีทอง กับขจรศักดิ์สีโอปอนะฮะก็เดี๋ยวกรรมการ รวบรวมใบคะแนนก็ผลน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ยกสามก็ นะ เป็นฝ่ายทางฟ้าประธานเนี่ยถล่มเกือบน็อกเลยเกือบโดนจับด้วย ก็เป็นผลว่า ฟ้าประธาน เดชเพชรสีทองเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนขจรศักดิ์สีโอปอไปได้นะฮะขาดลอย เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกม เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมนะฮะสำหรับคู่แรก
แม่นึกว่ากรรมการจับตั้งนานเลยนะ รอเวลา
ในสำออยน้อย
เร็วมันเป็นบ้าวะ ไม่
เอาเอาอังเกิลให้พี่คนนึง
โดนว่ามึงทอดเลย จึ๊กเดียว ออกอาการเลย มวยมันกดอยู่เลยแข้งว่าเข้าเลย ซักก้าการอย่างมันถึงซักก้ามันก็ไม่เอาเลยเปลี่ยนก้า ตั้งแต่ตีเล็ก สะดุ้งเลย
สวัสดีครับน้องชาย เดี๋ยวพี่สอบถามนิดนึงนะเป็นไงบ้างวันนี้ รู้สึกยังไงบ้าง พอพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
เขาใหญ่ เขาใหญ่
ไม่ขอเขาใหญ่ไปเนาะ เราเราเรามาเสียเปรียบช่วงช่วงยกไหน เห็นว่ายกสามนี่ใช่ไหม เขาใหญ่ไปนะ ฝากฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้างเนาะสำหรับไฟนี้
ขอโทษครับ
ก็น้องเขาขอโทษแฟนมวยนะที่วันนี้ทำตามเป้าหมายตัวเองไม่สำเร็จนะฮะก็รู้สึกว่าน้องก็บอกว่า คู่ต่อสู้จะเวทใหญ่ไป นะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องก็ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไป ติดตามผู้ชนะนะสำหรับฟ้าประธาน น่าจะอยู่ด้านนอก นี่เป็นฟ้าประทานนะครับ
เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน อ่ะ อ่ะอ่ะ ไปเข้าไปหลายคนเลยมา มาเข้าไปหลายคนเร็ว มานั่งงานเลยตัวเล็กนั่งงานเลยเออ
อ่ะ เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์นิดนึงนะสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เป็นไงบ้าง
สบายสบายครับ
สบายสบายนะวันนี้ไม่เหนื่อยเลย
ครับเหนื่อยอยู่นิดนึง
เหนื่อยนะเอ่อตอนนี้เราชนะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์แล้วนะฟอร์มดีเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้บอกเขาว่าถามไปถามเขาคู่ต่อสู้ว่าเขาเราเวทใหญ่ไป
ใช่
เวทไปไปนิดนึงก็ ถ้าสมมติว่าเขาจะแก้มือนี่ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
เนาะ ก็ฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้างที่ติดตามเชียร์เรา
ผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ผมทำเต็มที่สุดแล้วครับได้รับชัยชนะกับขอนแก่นนะครับ
ฝากฝากอะไรขอบคุณใครบ้างวันนี้ที่ที่ให้โอกาสเรามาทุกวันนี้
ขอบคุณเทรนเนอร์แล้วก็ขอบคุณพี่เดชเพชรสุทองครับ
อ๋อโอเค
แล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจ
โอเค ขอบคุณมากครับน้องชายครับสวัสดีครับ